สวัสดีครับท่านผู้ฟัง มาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะนำเรื่องราวเป็นเรื่องเล่าที่หลวงตามหาบัว ได้เล่าถึงพระธุดงค์กรรมฐานได้ผจญกับผีสาวตนหนึ่งครับเรื่องราวนี้ได้เขียนบันทึกอยู่ในหนังสือหยดน้ำบนใบบัวซึ่งผมจะมาเรียบเรียงให้ท่านได้ฟังในวันนี้ครับ หลวงตามหาบัวได้เล่าถึงพระรูปหนึ่ง ที่ท่านไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามให้ฟังว่า พระรูปนั้นท่านได้เที่ยวธุดงค์แสวงหาธรรมในป่าเขารำเนาไพรแต่น่าเสียดายอย่างยิ่งถ้าพระรูปนั้นได้ยึดเหนี่ยวจิตใจกับครูบาอาจารย์จะดีกว่านี้เนื่องจากได้สึกจากการเป็นพระไปเสียแล้ว เรื่องราวของพระรูปนี้มีอยู่ว่า เมื่อก่อนเคยเป็นนักเลงจิตใจค่อนข้างเด็ดเดี่ยวสมกับคำว่าเป็นนักเลงและเวลาปฏิบัติก็มีความจริงจังแต่เรื่องกลัวผีนั้นกลับเป็นที่หนึ่งแต่ด้วยการอาศัยการปฏิบัติที่เคร่งครัดจนอาการกลัวผีก็หายไปอย่างไม่สะทกสะท้านในเรื่องผีอีกเลย และท่านก็มีญาณรู้ในเรื่องแปลกๆหลายเรื่องอาทิเช่นเมื่อนั่งภาวนาในป่าก็จะรู้ว่าหมู่บ้านใกล้เคียงมีคนตายและรู้ว่าบ้านหลังไหนมีคนตายเกิดขึ้น และก็มานิมนต์ท่านไปงานสวดศพจริงๆสำหรับเรื่องราวการเกิดนิมิตทางจิตหลวงตามหาบัวได้กล่าวว่า เมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องมักจะเกิดขึ้นมาได้เองและก็เป็นเครื่องมือที่ดีถ้าใช้ในทางที่ถูกที่ควร หลวงตามหาบัวได้บอกว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ลี้ลับด้านจิตใจที่เขียนในหนังสือทั้งหมดเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ไม่ได้นั่งนึกเสริมเติมแต่งมาเองทุกเรื่องเป็นเรื่องที่หลวงตาได้ประสบมาเองทั้งนั้น และเรื่องราวของพระธุดงค์รูปนี้หลวงตามหาบัวได้เล่าว่าพระรูปนี้ได้เคยปฏิบัติธรรมธุดงค์ร่วมกันกับพระรูปอื่นๆในป่า แต่ได้แยกกันปฏิบัติคนละสถานที่ทั้งในป่าหรือในถ้ำ ซึ่งตอนนั้นก็ร่วมธุดงค์กับพระอยู่หลายรูป และแต่ละรูปก็มีญาณสัมผัสรู้ถึงโลกวิญญาณและสิ่งลี้ลับด้วย ครั้งนั้น หนึ่งในพระธุดงค์กรรมฐานได้เข้าไปปฏิบัติธรรมภาวนาในถ้ำ ปฏิบัติธรรมได้เพียง3 คืนก็ต้องลงมาเพราะเจอกับผีสาวตนหนึ่งที่คอยรังควานไม่เป็นอันต้องปฏิบัติภาวนาเพราะแม้จะแผ่อุทิศบุญส่วนกุศลใดไปให้ก็ไม่ยอมรับจะรับแต่เรื่องกามกิเลสเท่านั้น ทั้งมาฉุดรากพระเอาศีรษะห้อยจากเพดานถ้ำหย่อนตัวห้อยไปมาคอยหลอกหลอนไม่ให้พระได้ปฏิบัติธรรมอย่างสงบ และที่สำคัญด้วยกามกิเลสของผีสาวตนนั้นและความบาปหนาของผีสาวตนนั้นก็ยังใช้หน้าอกหรือที่เรียกว่านมนั่นแหละครับ มาใส่ตัวพระสงฆ์องค์เจ้าอีกด้วยพระธุดงค์ก็พยายามจะแผ่เมตตาไปให้แผ่ส่วนกุศลผลบุญไปให้ก็ไม่ยอมรับอยู่ท่าเดียวทั้งที่พระธุดงค์พยายามจะเมตตาสั่งสอนธรรมนานถึง3 คืนจนต้องยอมแพ้กลับลงมาจากถ้ำ เมื่อลงมาจากถ้ำที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เลยมาบอกเพื่อนพระธุดงค์ด้วยกันว่าเจอเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่สามารถปราบกิเลสราคะของผีสาวตนนั้นได้เลย ทีนี้ก็เลยถึงทีของพระรูปนี้ครับที่หลวงตามหาบัวได้กล่าวแต่ต้น ซึ่งก็ไม่กลัวผีแล้วจึงได้เดินขึ้นไปปฏิบัติธรรมแทนเพื่อนพระด้วยกันเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงดังกล่าวและก็เช่นเดียวกันกับพระรูปแรกปรากฏว่าผีสาวคอยรังควานทำให้ยากลำบากในการปฏิบัติธรรมยิ่งนัก แม้จะพยายามสั่งสอนธรรมและอุทิศบุญส่วนกุศลไปให้ก็ไม่ยอมรับด้วยเพราะกามกิเลสของผีสาวตนนั้นมีมากมายเหลือเกินตายไปก็ด้วยกามกิเลสราคะจึงยึดติดไม่ผ่อนคลายและที่สำคัญคือพระรูปนี้ปฏิบัติอยู่ในถ้ำได้เพียง2 คืนซึ่งน้อยกว่าพระรูปแรกก็ต้องลงมาเสียแล้ว เพราะหยุดปฏิบัติต่อไปเนี่ยก็เสียเวลา และตนเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาอีกด้วย สำหรับเรื่องราวนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่าการสัมผัสถึงสิ่งเร้นลับเป็นเรื่องปกติของพระธุดงค์กรรมฐานที่ปฏิบัติได้ถูกต้องจึงได้เห็นเหมือนกันไม่มีใครมาหลอกใครได้ต่างคนก็ต่างรู้เหมือนกันและแต่ละรูปนั้นก็มักจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยกันทั้งนั้น ในเรื่องราวของกามราคะก็เป็นกิเลสที่ยึดเหนี่ยวรั้งให้เกิดการไม่หลุดพ้นต้องเวียนว่ายตายเกิดนับภพนับชาติไม่ถ้วนแม้แต่พระสงฆ์ที่บวชพระหลายพรรษาก็ต้องสึกออกไปเพราะเรื่องราวของกิเลสตัวนี้ถ้าขืนอยู่ในสมณเพศต่อไปก็ยิ่งเกิดความลำบากเพราะจิตใจไม่เด็ดเดี่ยวพอ ผมเคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นหลายรูปนะครับ ที่เคยผจญกับปัญหายิ่งใหญ่นี้เพราะเคยเจอกับคนรักในอดีตชาติจนแทบจะเอาตัวไม่รอด ปัญหาเกี่ยวกับกิเลสราคะเป็นปัญหาที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งที่พระสงฆ์ต้องสึกออกไป พระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นที่เคยผจญกับปัญหานี้อาทิเช่นหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นต้นแต่ด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวในการแสวงหาธรรมเพื่อการหลุดพ้นจึงทำให้ท่านปลอดภัยและปฏิบัติธรรมจนสิ้นกิเลสเป็นที่เคารพนับถือเล่าขานมาจนถึงปัจจุบันนี้แม้ท่านจะละสังขารไปนานแล้วก็ตาม ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ ได้รับการบันทึกในหนังสือนะเป็นคำบอกเล่าของหลวงตามหาบัว ที่ได้เขียนธรรมะขึ้นมาให้เราได้อ่านและศึกษากัน เป็นเรื่องราวเร้นลับในถ้ำครับที่ มีผีสาวที่มีกามกิเลสราคะ บาปหนาอย่างยิ่งไม่สามารถที่จะ พ้นทุกข์พ้นโศกไปได้แม้ว่าพระธุดงค์กรรมฐานจะพยายามที่จะ เมตตาแผ่กุศลไปให้ เรื่องราวสำหรับวันนี้ก็มีเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านและท่านคงจะชอบฟังกันนะครับ ผมจะมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระครูบาอาจารย์อีกหลายๆรูปมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจหลายๆเรื่องที่ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ครับสามารถกดติดตามผมได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ช่อง FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจภารกิจเที่ยววัดมีเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยววัดมากมายให้ท่านได้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ